เซเลนสกี้สู้สนามรบจริงไม่ได้ ประกาศรวมกลุ่มแฮกเกอร์ IT Army โจมตีโครงสร้างพื้นฐานรัสเซีย หลังยูเครนโดนทำลายเกลี้ยง จากกรณีเมื่อวานนี้ 14 มีนาคม 66 ทางเว็บไซต์ Top War ได้รายงานว่ากองทัพยูเครนต้องการรวมกลุ่มแฮกเกอร์อาสาสมัคร โดยทางการยูเครนกำลังพัฒนากฎหมายใหม่ ที่เกี่ยวข้องกับการรวมกลุ่มแฮกเกอร์อาสาสมัคร IT Army เข้าในกองทัพยูเครน ตามรายงานของ Newsweek ฉบับอเมริกา กลุ่มแฮกเกอร์ยูเครน IT Army ก่อนหน้านี้อ้างความรับผิดชอบในการโจมตีทางไซเบอร์ ที่นำไปสู่การปิดเว็บไซต์ของสื่อของรัฐรัสเซียหลายแห่ง ในระหว่างการออกอากาศคำปราศรัยประจำปีล่าสุดของประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูติน กลุ่มแฮกเกอร์ชาวยูเครนยังอยู่เบื้องหลังการโจมตีทางไซเบอร์ในโรงพยาบาลของรัสเซียและโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆของพลเรือน นาตาเลีย คาชัก เลขาธิการศูนย์ประสานงานแห่งชาติของยูเครนที่จัดการกับปัญหาที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยทางไซเบอร์ เรียกร้องให้รัฐบาลยูเครนรับรองร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยเร็วที่สุด ในความเห็นของเธอการยอมรับกฎหมายนี้จะทำหน้าที่เป็นพื้นฐานสำหรับการเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันทางไซเบอร์ของรัฐ และยังช่วยดึงดูดอาสาสมัครให้เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวด้วย นอกจากนี้เธอยังประกาศการสร้างไซเบอร์สำรองประเภทหนึ่ง หากจำเป็นก็จะต้องมีการระดมกลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านไซเบอร์พลเรือนเพื่อประกันความปลอดภัยของรัฐ ตัวแทนของ IT Army สนับสนุนข้อเสนอนี้ ในกลุ่มกล่าวว่าในกระบวนการของการพัฒนาความคิดริเริ่มทางกฎหมายนี้ ผลประโยชน์ของพวกเขาจะถูกแสดงโดยกระทรวงดิจิทัลทรานส์ฟอร์เมชันของยูเครน อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เมื่อกุมภาพันธ์ปี 2565 รัฐบาลยูเครนได้ขอความร่วมมือจากอาสาสมัคร กลุ่มแฮกเกอร์ใต้ดิน ให้ช่วยปกป้องโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของประเทศ และปฏิบัติภารกิจสอดแนมทางไซเบอร์ เพื่อต่อต้านกองทัพรัสเซีย ประกาศดังกล่าวมีใจความว่าชุมชนไซเบอร์ชาวยูเครน ถึงเวลาแล้วที่เราจะมีส่วนร่วมในการปกป้องประเทศของเราจากภัยคุกคามทางไซเบอร์ พร้อมกับขอให้แฮกเกอร์และผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ ยื่นใบสมัครผ่านทาง Google Doc พร้อมระบุความเชี่ยวชาญของตนเอง เช่นการพัฒนามัลแวร์ รวมถึงบุคคลที่ยืนยันความเชี่ยวชาญของผู้สมัครได้ด้วย
หนังสือที่คนไทยต้องอ่าน รานอริราชพ่าย จักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทย ผู้คิดร้ายต้องพ่ายมลายสิ้น 9 บทความ 9 นักเขียน จองด่วน โปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ 1,000 เล่มแรก แถมฟรีเสื้อยืด 1 ตัว ในราคาเพียง 1,200 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทร 02 114 6663